นี่เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง เตรียมพร้อมเตรียมใจแล้ว เตยละเตยใจแล้ว
หายอีกแล้ว
อย่างน้ำ
เปียกหายอีกแล้ว
ที่เขาว่าไม่ว่าน้ำข่อย
ผ้าเปียกหายอีกแล้ว
คัน จะว่าน้ำข่อยเอามากินสะดอก
ว่าเข้าใจว่า เป็นไผ่ หัวหน้าบ่เคยเอาไปถามหัวหน้าหัวหน้าบ่เคยเอาไปแต่ผ้าเปียกสองมือหายสองมือหาย
ซื้อมาไว้แล้วก็เสียติ
ผมมาแมนคือคำว่าหัวหน้า มันก็ต้องเว้นไว้แน่นะ ที่ปานนั่นแต่พวกคุณต้องกันไม่ได้เลย แล้วก็ที่หัวหน้าลูกน้อง
มันมานเฮงเฮงปังปังคือเก่าพี่น้องสิขึ้นเตยลาแล้ว จาก บ้านแม่เกียรติกี บ้านแม่เกียรติกีกับพี่ยังเลยลูก ว
ขอบคุณคุณแม่วาสนา
าสนา เอ็มกำลังที เศร้าไวๆอยู่คืออยากจิตัดดังเนี่ยวันหนึ่งนี่เศร้ามาถือกันเทีย
คือได้ตาดังเนาะกี้นี่เนาะ
อันนี้ดิ
ขอบพระคุณมาลัย
อ่านมากันนะ
พระ ลังรักบอก มันบอก
พลังรักน้องมานะ
ขอบคุณนะ
เอาพึ่งออกมาดิ
ขอบพระคุณนะ
ขอบคุณก่อนบักหลาขอบคุณ
นะ ต้องให้มากินทุกวันใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่นก่อนบักหลา
ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพี่ที่ให้มาได้น้ำใจผมมาให้มาสมีให้หลายๆครับขึ้นไปกว่าเก่าเด้อครับเด้อ หากกันแบ่งกันแบบนี้ไปตลอดครับว่ามียังให้กะบ่เป็นหยังครับติดตามกันให้กำลังใจกันกับพ่อ
ขอบคุณความฮักความแพงพ่อแม่พี่น้องที่มีให้
บ่ซื่อๆกับเมื่อยแม่คนเดียว
นั่นล่ะ แต่ครู่ก็หายใจบ่อิ่มได้นอนงีบเดียว ตั้งนาฬิกาปลุกว่าสิได้เบิ่งฉากเสด็จขึ้นพอดีท่านเช็คฉากพอดี ใส่พึ่งบอกพี่เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ มื้อนี้ นี่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องฮักแพงเบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไปฮะ
ไก่ เราตื่นไปนะแล้วก็ว่าเบาเนี่ย
ฮะ
แต่แม่ตื่นไป
อันนี้ออกเขาก็ออกจากล่างเขาก็สิมาได้นี่ ไปลูกเพลงที่3แล้ว
เอาไม่ ได้ใส่ชุดนี้หรอชุดเพชรหรอ
ไปเพลงที่3แล้วไปลูกไปขึ้นเตยลาพี่น้องลงมาจากสิทายต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ฮอดเพลงที่3ฮอดเพลงเพิ่นขึ้นแล้ว
ไป
ไปขึ้นไปมันๆพี่ ลงมาเลยสิมาถ่ายต่อ ไปเช็คฉากก่อน นี่พี่น้องหลังจากเตยลาเตยใจแล้วเรียบร้อย มื้อนี้ลูกชายก็หมานคือเก่าคือเดิมดีใจนำลูกนำเต้า มีก็สิหาซวยข้าวซวยน้ำ หาซื้อแนวอยู่ได้กิน หาอาบน้ำอาบท่าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย วัดก็งามคักงามแน่ งามบ่พี่น้อง ดีใจนำลูกชายเนาะพี่น้องมานะน้อยหมานซุมื้อซุมื้อ แล้วปีนี้ละเรือนซานบ้านช่องเพิ่น งามคัก เพิ่นเฮ็ดงามคักอีหลีเดะนี่ สั่วสิได้แต่ละอันแหม ผู้เฒ่าเพิ่นก็ใจรับใจดี เพิ่นก็เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเบิ่งแหน่พี่น้อง งาม เฮ็ดต่อมาคือฟ้าวแท้พู้นล่ะ ไปอาบน้ำ เอานี่ไป ที่อาบไสล่ะ สวัสดีค่ะ เต้ยลาฮอก็แล้ว
ปวดป่า
สาวลำดวนจะเก็บของอยู่ติ นี่ดิ แต่ว่ามื้อเช้านี้มาอาบอยู่นี่เด้ นี่แม่ บ่ไหลแล้ว อาบโอ่งมันไหลซ้ำบ่ล่ะ โอ้ย พี่น้องเลยสิหลายตา
สิแม่นพระเอกว่าลูกหลานหามาแม่
พระเอกจั่งใดแม่ ลูกบ่แม่นพระเอก ลูกไปเฮ็ดเวทีซอยเพิ่นเป็นคอนวอยเด้ จั่งใดสิว่าเป็นพระเอกวันนี้แหมพี่น้อง เบิ่งหน้าแหน่ อันใด เสื้อผ้าเด้ คือนี่ก่อน เออ
สาวจันทรีอมยิ้ม
สวนอุทยาน วัด ลูกสาวก็เห็นแต่หลังไวๆ ไปไสแล้ว สาวลำดวน เอาของขึ้นเทิงรถล่ะ ขอบคุณความฮักความแพงพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเด้อนะครับ ที่ฮักแพงเบิ่งแยงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยเฉพาะบักหล้ามานะน้อยนี่ล่ะ เพิ่นสู้คัก เด็กน้อยแค่ 16 17 ปี มาสู้ชีวิตคักปานนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ สมกับเพิ่นสู้ สมกับเพิ่นหมานเพิ่นเฮงอยู่ดอกแต่ละมื้อ ลูกชายก็ได้ เฮาก็เป็นแค่ผู้อยู่เบื้องหลัง เห็นลูกเห็นเต้าได้ดี มีสุขมีโชคมีชัย เฮาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ คือพ่อแม่พี่น้องนั่นล่ะ ให้ความฮักความแพงมานะน้อย เพิ่นหมานเพิ่นเฮงเพิ่นปัง พี่น้องก็ดีอกดีใจ สาวลำดวนอยู่เทิงรถบ่น้อ คุณแม่ลำไยคือตื่นแต่เช้าแท้มื้อนี้ นอนหลับดีอยู่บ่แม่ ฝันดีบ่ นอนเฝ้ารถเฝ้าลาให้ลูกให้เต้า
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ว่าซั่นพี่น้อง คุณแม่ลำไย นอนเฝ้ารถให้ลูกให้เต้า เฝ้าก็เฝ้าอีหลีเด้พี่น้อง
เอาบ่ไปใดเลยเลยบัดนี้
นอนก็เลยนอนมันเมื่อยล้าเนาะ คันโอล้มหัวลงกัดตึงรถเนาะ
เมื่อยรถเมื่อยล้า แดดร้อนหลาย
แต่ว่าเอาแต่เช้าเนาะแม่ เอาบ่ เอาแต่เช้าแม่
ขนาดเปิดพัดลม
ขนาดหัวก็บ่ทันได้ 1 โมงซ้ำ
เอาอีหลีเด้
เอาฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขนาดลูกอาบน้ำแล้วเดะ ยังร้อนยังอ้าว
แสงจันทร์อำนวยเอ้ย
กำลังเก็บฮ้านเก็บเวทีครับพี่น้อง พู้นทีมเบื้องหลัง สู้ๆ ให้กำลังใจทุกๆ คนนะพี่น้องเนาะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา เอาซั้นล่ะครับพี่น้อง ก็สิพากันหาเก็บของเมี้ยนของขึ้นรถบัส แล้วก็สิพากันหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำ จักสิมีหยังขายบ่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ